อ่ะ อ้าว แล้วมันจะกลายเป็นสีดำ
Did you get to learn all your colors?
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวที่เราจะนำเสนอก็มาจากน้องตูนตูน Primary Color Man ของ Leovincible ครับ โอเค แค่ดูรูปมันก็น่าสนใจแล้วอะ มนุษย์สีเหรอมีคลิปไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ พอผมค้นไปก็ไปเจอช่อง Leovincible ไม่แน่ใจว่า เป็นของจริงหรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะของจริงแหละ Learn the primary color เรียนรู้สีหลัก เอาแบบ blind test ไปก่อนนะครับเอาแบบที่เราไม่รู้จักมันไปก่อนดูก่อนเนี่ย
About primary colors.
โอเคสี
What are primary colors, you may ask?
หลัก
The primary colors are red,
มีแดง
blue, and yellow. They are the first of the colors. As they do not have a previous color before them, they can be blended together with another primary color to make a different color. What color do you know came before the primary colors?
มัน ถ้าจำไม่ผิดสีเหลืองกับสีแดงกลายเป็นสีเขียวเปล่าวะ
That's right, it
เออ เออเออ
Start by adding two of the primary colors together.
โอเคเ อาสีมาผสมกัน
This is red and blue. Let's see what color appears when we mix them together.
เรือนี่จะเป็นสีเขียวปะ หรือเป็นสีม่วง
That's right, purple.
เป็นสี ม่วง
Purple is what we get when you mix red and blue together. Let's try another two colors.
โอเค อีกสองสีสิ
This is blue and yellow. Let's see what color appears when we mix them together.
เขียว ไหม
That's right, green.
โอเคเขียวเขียว
Green is what we get when you mix blue and yellow together. Let's try another.
อันนี้สีส้ม
This is yellow and red. Let's see what color appears when we mix them together. That's right, orange.
orange โอเค
Orange is what we get when you mix yellow and red together.
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอีพาม
Let's try another.
เดี๋ยวคราวนี้เอาอะไรพวก อ๋อ
This is red.
โอเค แล้วภาพก็ตัดมาแบบงงๆ ได้ยินเสียงวะ โอ้
We did it. We mixed all the primary
มันยืดแขนยืดขาได้เลย อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ เดาไว้ก่อนเดาไว้ก่อน
colors together and made different colors called secondary colors. Let's combine all our primary colors together and see what we get.
ดำ ใช่ มันเป็นสีดำ
Your vision is stable, it has not been altered. Stay within your sensories. This grounding method will help you keep calm and recover from sensory overload. Do the following. 5 things you can hear.
โอเค ได้รับข้อมูลมากเกินไปงั้นหรือ
4 things you can see. 3 things you can touch. 2 things you can smell.
Two thing you can smell.
1 thing you can taste.
เออ อือหือ อ้าวจบแล้ว ใช่ไหม อันนี้ก็คือรายชื่อทีมงานนะครับ จบ อ้าวยังเหลืออีกเยอะอยู่อ่ะ อ้าว แล้วมันจะกลายเป็นสีดำ
Did you get to learn all your colors?
โอ้ย โอเค อย่างน้อยโฆษณาก็ทำให้ผมใจเย็นลงได้นะครับ ตอนแรกมึงเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่หยุดให้กูวะ โอเค แล้วทำไมอยู่ดีๆมันก็มีสีอ่ะ เราไปทีละเฟรมสิ แม่งยิ้มซะด้วย โอเค มา ขนลุกเว้ย 2 รอบเลย ไปดูข้อมูลกันดีกว่านะครับ ไม่ไหววะ ก่อนอื่น ทำไมรูปมันเยอะจังอะ มีหลายรูปแบบด้วยนะครับ โอเค ผู้ชายสีหลักก่อนการล่มสลาย ผู้ชายสีหลักพัง ความคลั่งของผู้ชายสีหลัก โอ้โห แล้วรูปอย่างเยอะ มือของผู้ชายสีหลัก มันยื่นแขนได้นี่หว่า มันยืดได้ ยืดได้ Backroom เหรอ อีตัวนี้อยู่ใน Backroom ด้วยเหรอ อันนี้เหมือนปกหนังบางเรื่องแฮะ โอ้โห แล้วรูปอย่างเยอะ ผมสันนิษฐานว่ามันคงอยู่ใน Backroom ด้วยเนี่ย ที่เหลือก็นะ เอาไปเถอะไป ผู้ชายสีหลัก Primary Color Man เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างขึ้นโดย Leovincible รูปร่าง Primary Color Man เป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ที่มีรูปร่างหน้าตาไม่แน่นอน ถึงว่าละแม่งมีหลายรูป แต่ลักษณะเด่นของเขาคือผิวสีแดง น้ำเงิน และเหลือง รูปลักษณ์ภายนอกที่ธรรมดาที่สุดของเขา คือลายเส้น3สี ดวงตาสีขาว มีม่านตาสีดำ จมูกสีขาว และยิ้มกว้างด้วยฟันมนุษย์ โอ เค น่าจะแบบนี้แหละ บุคลิกภาพ มนุษย์สีหลักเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายที่ล่ามนุษย์ เรื่องราวเบื้องหลัง มีภาพของมนุษย์ในชุดสีหลัก ซึ่งหน้ากระดาษที่พิมพ์ไว้ว่ามีชื่อเรื่องว่า Primary Color Man Before the Fall และมีภาพเหมือนภาพก่อนหน้า แต่มีรูปใบหน้าชื่อว่า Primary Color Broke โอเค สีที่แตกงั้นเลย ซึ่งบ่งบอกว่าเขาเป็นมนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่เรื่องนี้ก็ไม่แน่ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากภาพที่เป็นภาพในยุคแรกๆ ที่สามารถย้อนรอยได้ง่าย โอเค ความสามารถมันมีหลายอย่างไง ความสามารถเขามีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับผู้หญิงสีรอง มันมี secondary color woman น่าจะเป็นตัวต่อไป และไม่มีโอกาสได้ต่อสู้กับ Monochrome Hux ผู้ชายสีหลักถูกในว่าสามารถรบกวนประสาทสัมผัสและบิดเบือนสีด้วยภาพหลอน มักจะมีงานศิลปะที่เขาถูกยืดตัวสูงและเคลื่อนผ่านวัตถุ มีคนเห็นเขาพร้อมกับสำเนาของมือของเขาที่ก่อขึ้นจากพื้น เขายังเห็นจับผู้ชายไว้ เพื่อทำให้สีเลือดออกมาจากตาคำแปลมันแปลกๆนี่ โดยมีข้อความที่บ่งบอกเป็นในว่านี่เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของบุคคลนั้น ซึ่งบ่งบอกถึงการฆาตกรรมในรูปแบบที่แปลกประหลาด เขาถูกในว่าไม่สามารถติดอยู่ในห้องหลังได้ backroom ไม่สามารถติดอยู่ใน backroom ได้ มึงเข้าออก backroom ได้ด้วยเหรอ เขายังแสดงให้เห็นว่าสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้อีกด้วย ความสามารถอื่นๆในรูปแบบปกติ ความสามารถทางกายภาพเหนือมนุษย์ การบิดเบือนความเป็นจริง จำกัดในระดับ ก็แสดงว่าไม่ได้บิดเบือนเก่งขนาดอีพวก Cartoon Cat Cartoon Dog ใช่ปะแต่ก็บิดเบือนได้ระดับหนึ่ง การจัดการชีวิต สามารถสร้าง Entity ห้องหลังได้ สร้าง Entity Backroom ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยอีนี่เริ่มน่ากลัวแล้ว การจัดการความกลัว การจัดการจิตใจ การจัดการร่างกาย การจัดการทุจริต ในภาพหนึ่งที่เขาเห็นเหยื่อรายหนึ่ง เราเห็นว่าของเหลวที่ไม่รู้จักกำลังไหลออกมาจากดวงตาของเขา การจัดการความโกลาหล และก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ อีนี่มันค่อนข้างเทพเลยนะเนี่ย ความสามารถในรูปแบบความโกลาหล การบิดเบือนความเป็นจริง อาจทำให้เวทีบิดเบี้ยวได้ การจัดการความกลัวประเภทที่2 เพียงแค่มีเขาอยู่ก็สามารถทำให้ผู้คนกลัวได้ การจัดการจิตใจอันตรายถึงชีวิต ในขั้นสุดขีด ถ้าเจอคือตาย เจอคือตายแน่นอนแบบนี้ เรามาดูรูปกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับอ้าวรูปไม่ขึ้น อันนี้ทำไมนึกถึงPoppy Playtime วะ ใช่แบบ คล้ายๆกันเลยอะทั้งห้องทั้งยืดโค้งยืดแขนอะไรแบบนี้ ชายสีหลักอยู่ที่นี่ ไม่ได้อยู่ใน Backroom เลยโอเค อันนี้น่ากลัวแฮะ มันทะลุผ่านสิ่งของได้ อันนี้มันออกมาจากเสา Party Room โอ้โหแล้วพี่แกถือเค้กรออยู่ด้วยนะ ผมว่าน่าจะมาจากนักวาดหลายคนแล้วล่ะจังหวะนี้ น่าจะเป็น fan art อะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่ฉากใน Backroom มีขีดข้างล่างนี่แสดงว่ามีคลิปใช่ไหมเนี่ย แต่ผมหาไม่เจอนะครับ Original Wavy Stripper อะไรวะเนี่ย Sharp Sharpest กับ Chaos แม่งมีหลายรูปร่าง Forgotten รูปร่างที่ถูกลืมเหรอ ก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมคงรีวิวทุกรูปไม่หมดหรอก นี่ไง ที่เขาบอกว่า จะมีสีมีอะไรไหลออกจากตาเนี่ยครับ แสดงว่า ไอเนี่ยถึงคาดแล้ว มาเล่นผสมสีกันก่อน ไปก่อนนะ ลายสวยไม่มีริมฝีปาก การบิดเบือน การล่าสัตว์ชายสีหลัก โอเค อันนี้มัน hunting hunting ประถมไม่มีสีน้ำเงิน โอ้โหแต่ละรูป โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตัวต่อไปผมว่าน่าจะเป็น secondary color woman นะ หรือว่าจะเป็น monochrome hux นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ จะว่าไปสัตว์ประหลาดของ Leovincible หลายตัวมันก็น่าสนใจนะ ตั้งแต่อียีราฟกินคนแล้วอะ โอ้ซีรีส์นั้นก็คือสัตว์กินคนเลยนี่หว่า มีอีกไหมอะ ใครรู้ใครรู้คอมเมนต์ ไปจริงละ <laughs> ไหลตลอดเราอะ